ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะคะ โดยมีจูดี้นะคะ พาไปเที่ยวนะคะ แล้วนี่เป็นคนขับรถของเรานะคะ วันนี้เราจะไปพักที่ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ที่ไหนที่ยอมให้จูดี้เข้าพักได้ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตอนไปถึงเกาะเสม็ดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวระหว่างทางนะคะสำหรับคนที่มีหมามีสุนัขไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ไหนเขาให้สุนัขเข้าไปเช็คอิน หรือว่าไปใช้บริการได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ วันนี้เราใช้เส้นทางอะไรนะคะคุณพ่อ
ทางด่วนบูรพาวิถี
วันนี้เราใช้เส้นทางทางด่วนบูรพาวิถีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ เย้ ลงเรือแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เกาะเสม็ดกันนะคะ ตอนนี้จูดี้เกิดอาการกลัวค่ะกลัวมากเลยนะคะ ค่าเรือคนละ 60 บาทนะคะ ไปกลับ 120 บาทนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เกาะเสม็ดนะคะ บ๊ายบาย
คนละ40 บาทนะครับ คนไทยต่างชาติคนละ200นะครับ
เดี๋ยวคุณพ่อขับนะคะ
300 บาทครับ
มอไซค์เช่าไหมน้องมอไซค์ไหม
2 วันค่ะพี่
2 วัน 2 วัน 600 บาทครับ
ติดต่อสอบถามก่อนได้นะ
ดีครับผมครับ
มอไซค์ไหม
หายืนโชว์
ค่ะ ตอนนี้เรา กำลังจะเดินทางไป โอ้ย
ได้นะ
ได้
มาเป็นหลัง
นะคะนี่นะคะ เราเช่ามอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ หมาติดเกาะก็คือตัวนี้เองนะคะ หมาติดเกาะ
หนักก็
มันอะตัวนี้อย่าดีๆ ไม่ต้องห่วงเขา นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าที่พักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักเราคือที่ไหนนะคะ
ชื่ออะไร
ตอนนี้เรามาถึง ตอนนี้นะคะเรามาถึง อ่าววงเดือนกันแล้วนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ ทะเลสวยมากเลย แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่ทะเลถลายอยู่ บนฝั่งนะคะ นี่ดู
หาเยอะ
ดูพ่อลูกเขาเล่นกันนะคะ เห็นไหมคะพ่อลูกเขาเล่นกัน จูดี้ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะยังไม่เฉลยว่าเราเข้าพักที่ไหน <laughs> ที่นั่นนะคะให้หมาเข้าพักด้วยนะคะส่วน หาดเนี้ยคือสุนัขเดินได้นะคะแล้วก็ ตอนนี้เรามาวันที่3ใช่ไหมคะไม่มีคนเลยคนน้อยมากเงียบทัวร์ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นหาดนี้เป็นของเรานะคะ ตรงนี้มีร้านอาหารให้เราทานด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าฝนกำลังจะมานะคะในตอนนี้ พายุเหมือนพายุกำลังจะเข้านะคะพ่อลูกเขาก็นะ โอ้โหพ่อลูกเขาเล่นกัน ดูพ่อลูกเขาเล่นกันนะคะนี่พ่อลูกเขาเล่นกันนะคะ พ่อลูกเขาเล่นกันค่ะ จูดี้ ทะเล สวย สวยมากค่ะสวยจริงๆขอบอก
เรามาถึงกันแล้วนะคะเบลเฮาส์รีสอร์ทนี้ยินดีต้อนรับน้องหมา แต่มีค่าบริการตัวละ 100 บาทนะคะ รีสอร์ทนี้สามารถเดินไปเล่นที่หาดวงเดือนได้ในระยะ 100 เมตรนะคะ นี่คือห้องพักของเราที่ทำการจองไว้นะคะ 3 วัน 2 คืนในทริปนี้ เข้าไปดูห้องพักกันค่ะ
แทนแทนแทน
มีปวดขี้แน่
นี่นะคะ เดี๋ยวพาจูดี้ออกไปทำธุระก่อนนะคะอันนี้คือสภาพห้องนะคะเพิ่งมาถึง ไม่ขี้เหร่นะคะมีทีวี มียากันยุงให้นะคะคือตรงนี้ค่ะยากันยุงนะ แล้วก็อันนั้นถุงนั้นเป็นไดนะคะส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแท้ๆ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ มี นะคะ มีห้องน้ำ แล้วก็มีฝักบัวมีน้ำมีที่ทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะอยู่ตรงนั้น จบ เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่น โอ้ตรงนี้ก็คือจุดชมวิวนะคะ ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันที่2นะคะ วันนี้เรามา เยี่ยมชมจุดชมวิวนะคะ ของเกาะเสม็ด เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ จุดชมวิว ก็ขับมาจากที่พักประมาณ1โลครึ่งนะคะ โลครึ่งอะค่ะ1 กิโลเมตร ก็พาจูดี้เขามาเดินเล่นด้วยนะคะ ก็คือสวยนะคะ
ก็ทางนู้นลงไปนู้น
สวยค่ะ สวยค่ะ ดูค่ะด้านหลัง อะไรหรอ <laughs> มีความสวยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงเนี่ย 8 โมง 8 โมงนะคะ จูดี้เธอมีความสุขมากเลยนะคะ อากาศดีไม่ร้อน ค่ะคุณจูดี้ เป็นไงบ้างคะอากาศ
ดีมากเลย
จุดชมวิวนะคะ
ไปแล้วนะ
ไปขึ้นรถ
มาทีนี้ มาเร็ว
เดี๋ยว กำลังจะไป อ่าวปะการังนะคะ ซึ่งอ่าวนั้นน่ะ เหมาะสำหรับคนที่จะไปดำน้ำตื้นนะคะ ดูปะการังชายฝั่ง เดี๋ยวเราไปดูว่า ในแถวหาดนั้นน่ะ มีอุปกรณ์ให้เราเช่าไหม เพราะว่าเราลืมเช่าอุปกรณ์มาจากรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ถ้าโอเคปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะดำดูกัน แต่ถ้ามันไม่โอเค เดี๋ยวเราไปหาหาดอื่นกันนะคะ เรามา ตรงนี้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่างก่อนนะคะ ไม่รู้หมาหรือคนที่มีความสุขนะคะเนี่ย เชือกมันล้างขาจูดี้
มันจะไม่เดินได้อีกเนี่ย
เดินไม่เป็นซะแล้วจูดี้อ๋อตรงนี้คืออ่าวปะการังนี่เอง คือโขดหินเยอะมาก แล้วเราจะดำได้เหรอ
ไม่ได้
สวยนะคะพูดถึงอยากให้มาเห็นด้วยตาใกล้ๆกรุงเทพนิดเดียวเอง
จะลงก็ลงนะ
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า แทนแทน มาถึงแล้วลงมาข้างล่างแล้วนะคะจะบอกว่ามีความสวยจริงๆค่ะ เพราะว่ามันมีโขดหินนะคะแล้วก็มันนั่งชิวๆได้เลยนะคะ ดูนะคะ มาแวะกันที่หาดทรายแก้วนะคะซึ่งเป็นหาดที่ให้จูดี้ลงเล่นน้ำได้และเดินเลียบหาดได้นะคะ หาดนี้ก็จะมีศาลพ่อปู่ฤาษีกับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะแล้วก็มีจุดชมวิวอยู่ด้านบน ดูไปรอบๆนะคะใครมาหาดนี้ก็ แวะสักการะได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาจูดี้ลงหาดกันค่ะซึ่งเมื่อเช้านี้เราไปมา2หาดแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้สุนัขลงนะคะ อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปคู่กับป้ายนะคะ เกาะเสม็ดใครมาถึงแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพที่หลังกันนะคะเราไปเล่นกับจูดี้ก่อนดีกว่า จูดี้ชอบไหมลูกหนูชอบทรายใช่ไหมหนูมองกล้องหนู มาเร็วตามมา ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะ นี่ก็ช่างสำรวจจริงเลยจูดี้เธอ
เอาแต่ไม้ใหญ่จัด
เนี่ยนะคะ เป็นทางเดินลงไปทะเล จากออกมาจากรีสอร์ทเรา ก็จะมีรีสอร์ทเรียงรายอยู่มากมาย หลายแบบนะคะ แต่ละที่ก็แต่ละเจ้าของนะคะ นี่พระเอก อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว รีสอร์ทที่เราพักเนี่ยอยู่ข้างๆร้านอาหาร อะไรนะ ทอมหรือทิมพิซซ่าสักอย่างนึงนี่แหละค่ะ เนี่ยเดินออกมาข้างๆเลยค่ะ แล้วเราก็ลง เดินเลียบชายหาด เงียบ เรียว ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะคะ Hello hello ยังไงตรงไหนดีนะ
จูดี้พาเที่ยวค่ะ หมาพาเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันนะคะ จูดี้จะพาเราไปหาดทรายแก้วค่ะวันนี้เราจะไปทานอาหารร้านพลอยทะเล แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามีโต๊ะหรือเปล่า ถ้าไม่มีโต๊ะก็กลับรีสอร์ทเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ตอนนี้จูดี้เข้ามานั่งอยู่ในร้านพลอยทะเลแล้วนะคะ ร้านนี้ยินดีรับน้องหมานะคะ แต่เราต้องดูแลน้องหมาให้อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ แล้วก็ห้ามใช้ภาชนะร่วมกับ คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาจานแล้วก็ถ้วยน้ำของน้องหมามานะคะ แล้วเราก็ต้องไม่ให้น้องหมาส่งเสียงดัง เราก็จะเข้ามาทานในร้านนี้ได้นะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆค่ะ หมารู้สึกน้ำคนเยอะ เย้ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเดี๋ยวอาหารที่สั่งวันนี้มีอะไร แล้วเดี๋ยวเราตอนเช็คอินจะบอกอีกทีว่าราคาเป็นยังไง แต่ดูเมนูแล้วเนี่ย อาหารราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ รับได้ค่ะ
เช้าวันที่ 3 บอกลาเกาะเสม็ดกันเพียงเท่านี้นะคะทริปหน้าจะไปที่ไหนการติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย